และนี่ก็คือ gadget งานบ้านที่ราคาแพงที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มาเลยนะครับ และมันก็เป็น gadget ที่ทำให้พื้นบ้านของผมเนี่ยสะอาดได้อยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องออกแรงอะไรเลย เรียกได้ว่าตอบโจทย์สายขี้เกียจสุดๆไปเลยครับ สวัสดีครับ ผมกรณ์ GadgetTuber ครับ และที่อยู่กับผมในวันนี้นะครับก็คือ mister clean Alpha เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะ ผมบอกได้เลยว่าราคามันอาจจะดูค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าถ้าได้เอาไปใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะไม่เสียดายเลยนะที่ซื้อมันมาใช้งานครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกก่อนเนาะว่าหุ่นยนต์ที่มันมีฟังก์ชันครบๆ มาพร้อมกับตัว Docking Station ที่สามารถทำความสะอาดตัวหุ่นยนต์ได้อะไรแบบนี้นะครับ ราคามันจะอยู่ในเรท สองหมื่น กว่าบาทอัพทั้งนั้นเลย ทีนี้สิ่งที่มันเป็นประเด็นนะครับ ก็คือว่าและทำไมเราถึงต้องไปใช้หุ่นยนต์ที่มันราคาสูงขนาดนั้นนะครับ สิ่งที่มันเพิ่มมาจากหุ่นยนต์ราคาหลักพันหลักหมื่นเนี่ย มันอาจจะดูเหมือนไม่ได้เยอะอะไรเลยนะครับ มี LiDAR เพิ่มขึ้นมา มีตัว Docking Station ที่ฉลาดฉลาดเนี่ยเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าไอสิ่งที่เพิ่มมาเนี่ยแหละนะครับ มันคือสิ่งสำคัญเลยนะ ที่ทำให้ตัวหุ่นยนต์ตัวเนี้ยมันต่างจากหุ่นยนต์ที่ไม่มีของแบบเนี้ยโดยสิ้นเชิงครับ ซึ่งหุ่นยนต์ตัวที่ถูกกว่านี้เนาะ ส่วนใหญ่นะครับ ข้อจำกัดของมันเลยเนี่ยก็คือเรื่องของความสะอาดครับ ซึ่งในส่วนนี้นะ ปัจจัยมันอาจจะมีจากทั้งแรงดูดที่ไม่สูง แรงในการถูพื้นที่ไม่มีเลยนะครับ หรือว่าแม้แต่รูทในการเดินของมันเนี่ย ก็ส่งผลทำให้ตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันทำความสะอาดได้ไม่ดีพอนะครับ ดังนั้นนะครับหุ่นยนต์ในยุคหลังๆนะครับ ก็เลยมีการเพิ่มเติมเทคโนโลยีต่างๆ ในการช่วยนำทางหุ่นยนต์นะครับ สามารถเดินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้นะครับ มันก็จะมีของอย่างหนึ่งแหละ ที่เราก็ยังคงต้องทำอยู่ดีนะครับ ก็คือการทำความสะอาดหุ่นยนต์นะครับ อย่างถ้าหุ่นยนต์มีผ้าม็อบนะครับ เราก็ต้องเอาผ้าม็อบเนี่ยออกมาซักทำความสะอาด แล้วก็ต้องเอาไปตากนะครับ รวมถึงขยะที่ตัวหุ่นน่ะเขาดูดเข้ามานะครับ เราก็ต้องเอาถังที่มันอยู่ในหุ่นเนี่ยออกไปเททิ้งด้วยตัวเองอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ docking ที่มันสามารถทำความสะอาดหุ่นยนต์ได้เนี่ย มันเลยจะตอบโจทย์มากๆเลย เพราะว่า user ไม่จำเป็นต้องมาคอยทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียวนั่นเองนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นนะ สิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูก่อนเลยก็คือเรื่องของความสามารถในการทำความสะอาดของเขานะครับ ก็คือการดูดฝุ่นการถูพื้นของน้องเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพราะถ้าเรื่องนี้เนี่ยน้องยังทำได้ไม่ดีนะครับ น้องก็อาจจะช่วยเราไม่ได้ขนาดนั้นอะเผลอๆนะอาจจะต้องมาคอยเก็บงานเก็บทำความสะอาดเพิ่มเติมทีหลังซะด้วยซ้ำไปนะครับ อ่ะทีนี้ในส่วนของการดูดฝุ่นกันก่อนเลยนะครับ น้องเข้ามาพร้อมกับแปรงปัดหนึ่งอันนะ ซึ่งจะถูกวางอยู่ในตำแหน่งบริเวณขอบตัวเครื่องฝั่งขวานะครับ ทำให้เวลาที่น้องเขาเดินชิดขอบผนังเนี่ย เจ้าแปรงปัดตัวนี้นะครับ เขาก็จะสามารถปัดเอาเศษสิ่งสกปรกต่างๆที่มันอยู่ชิดกับกำแพงเนี่ยออกมาได้นั่นเองนะครับ และเมื่อผนวกกับแรงดูดของน้องที่สูงถึง ห้าพันสามร้อย ปาสคาลเนี่ย ก็เลยสามารถที่จะดูดเศษต่างๆที่อยู่ในห้องของเราได้อย่างหมดจดนั่นเองครับ ในส่วนของการถูพื้นกันบ้างนะครับ น้องเข้ามาพร้อมกับผ้าม็อบกลมๆแบบคู่นะครับ ซึ่งผ้าม็อบสองอันนี้นะครับ เขาก็จะหมุนวนเป็นวงกลมเพื่อขจัดคราบออกจากพื้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเห็นแบบนี้นะครับ น้องเขาไม่ได้หมุนเฉยๆนะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยสามารถที่จะออกแรงกดในการถูได้ถึง หก นิวตันนะครับ ก็เลยสามารถที่จะทำความสะอาดได้ดีมากขึ้นกว่าหุ่นยนต์ที่เขาแบบมีแค่ผ้าแปะเอาไว้ไม่ได้มีการออกแรงกดนั่นเองนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ น้องเขายังมาพร้อมกับความสามารถในการฆ่าเชื้อด้วยตัว Electrolyzed Water นะครับ ที่ถูกสร้างจากน้ำประปาที่เราเติมเข้าไปนั่นแหละนะ ก็คือมันจะเป็นฟังก์ชันเดียวกันเลยนะครับ กับตัวเครื่องดูดฝุ่นถูพื้นตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านบนตรงนี้นะครับ ทีนี้ไอตัว Electrolyzed Water เนี่ย ถ้าจะให้อธิบายนะครับ สรรพคุณง่ายๆของเขาเลยนะครับ ก็คือว่ามันเนี่ยสามารถที่จะฆ่าเชื้อได้เหมือนกับแอลกอฮอล์นั่นแหละนะครับ แต่ว่าจะมีความเป็นมิตรกับมนุษย์มากกว่านั่นเอง ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันที่หาไม่ได้จากตัว หุ่นยนต์ตัวอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับบ้านใครที่มีลูกเล็กมีสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วอยากจะฆ่าเชื้อพื้นโดยที่ไม่พึ่งพาสารเคมีต่างๆเลยเนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลยครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่ไม่พูดถึงเลยคงไม่ได้เนาะก็คือว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะยกผ้าถูเนี่ย ขึ้นมาได้สูงถึง ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ เมื่อน้องเขาเจอว่าข้างหน้าเป็นพรมเมื่อไหร่เนาะน้องเขาจะยกม็อบขึ้นมาเพื่อไม่ให้ตัวผ้าม็อบเนี่ยมันไปสัมผัสโดนกับพรมหรือว่าสัมผัสโดนกับพรมให้มันน้อยที่สุดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าบ้านใครที่มีพรมเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าพรมจะเปียกสกปรกเพราะว่าเขาคิดมาเผื่อให้แล้วครับทีนี้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นภาพมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาแป้งฝุ่นเศษข้าวแล้วก็เศษผมหรือว่าคราบซอสต่างๆที่มันแบบเป็นตัวแทนสิ่งสกปรกที่เราอาจจะได้เจอในชีวิตประจำวันเนี่ยมาทดสอบให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าเจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยจะสามารถทำความสะอาดได้ดีขนาดไหนนะครับก็จะเห็นได้ว่า น้องเขาเนี่ยสามารถที่จะดูดทำความสะอาดได้อย่างหมดจดยอดเยี่ยมเลยนะครับ ทั้งเศษแป้งที่ดูดได้อย่างหมดจดไม่ฟุ้งกระจายเลยนะครับ เศษข้าวที่มันมีน้ำหนักเนี่ยก็สามารถดูดขึ้นมาได้อย่างสบายๆเลย หรือแม้แต่จะเป็นเศษผมเองเนี่ยก็สามารถดูดขึ้นมาได้แบบชิลๆนะครับ และในส่วนของคราบซอสนะครับที่เหนียวติดพื้นเนาะ ซึ่งเนี่ยจะเห็นได้นะครับว่าขนาดใช้ทิชชู่นะครับก็ต้องปาดออกหลายๆรอบเนาะถึงจะออกหมดนะครับ น้องเขาก็สามารถทำความสะอาดได้นะ แต่ว่าก็ต้องปล่อยให้น้องเขาวิ่งวนๆไปบริเวณนั้นน่ะสักระยะหนึ่งนะครับ มันก็จะสะอาดหมดจด แล้วก็แน่นอนนะครับ เพื่อไม่ให้น้องเนี่ยเขาลากผ้าม็อบสกปรกไปไหนมาไหนต่อนะครับ เมื่อกำจัดคราบเหนียวๆเสร็จแล้วนะครับ เราก็ควรจะต้องสั่งให้น้องเนี่ยกลับ docking station เพื่อไปซักผ้าม็อบก่อนที่จะถูพื้นรอบบ้านต่อนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าโดยทั่วๆไปแล้วนะครับ น้องเขาสามารถที่จะทำความสะอาดได้มากพอโดยที่เราไม่ต้องไปทำความสะอาดอะไรเพิ่มเติมเลย แต่ว่าจุดที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือว่า มันสามารถที่จะทำงานได้อย่างเงียบมากๆนะครับ ไม่รบกวนไม่ขัดใจอะไรเลยนะ แต่โอเคแหละว่าน้องจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะครับ ตอนที่น้องเขากลับ station ไปเพื่อดูดขยะออกจากตัวหุ่นนะครับ ซึ่งจุดเนี้ยคือตอนใช้ครั้งแรกเนี่ยผมก็แอบสะดุ้งเบาๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างดัง และตอนนั้นเป็นตอนกลางคืนนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะใช้งานก็อาจจะต้องอ่าตั้งหลักนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ต้องตกใจแบบผมเนาะ ทีนี้นะครับประเด็นถัดมานะก็คือในส่วนของตัว docking station นะครับ ที่ครบจบในตัวสามารถชาร์จ เก็บฝุ่น แล้วก็ซักม็อบอบม็อบได้ในตัว ซึ่งทั้งหมดเนี้ยนอกจากที่มันจะทำให้ user อย่างเราๆใช่ไหมครับ สะดวกสบายมากขึ้นแล้วเนี่ย มันยังส่งผลกับความสะอาดโดยรวมของบ้านด้วยนะ เพราะเจ้า docking station ที่จะคอยซักผ้าม็อบให้เราอยู่ตลอดเวลานะครับ ตัวหุ่นเนี่ยก็จะไม่ลากม็อบที่สกปรกไปไหนมาไหนนะครับ แล้วก็เขายังอบผ้าม็อบให้ในตัวด้วยนะ ทำให้ตัวผ้าม็อบเนี่ยไม่มีกลิ่นอับ ไม่เป็นเชื้อรานะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานตัวผ้าม็อบเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของงานดีไซน์นะครับ จะเห็นได้ว่าตัว station เนี่ยค่อนข้างใหญ่เอาเรื่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับต้องหาพื้นที่วางให้น้องเขานิดนึงเนาะ แล้วก็บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็นฝาปิดนะ สามารถยกเปิดขึ้นมาได้แบบนี้นะ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะพบกับถังน้ำเสีย ถังน้ำดี แล้วก็ถุงเก็บฝุ่นนะครับ ซึ่งผมชอบนะดีไซน์แบบนี้ เพราะว่าเราสามารถเข้าถึงทุกอย่างได้จากด้านบนนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปก้มหรือว่าย่อเพื่อ ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งมันสะดวกมากๆ แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มที่ใช้ควบคุมหุ่นยนต์ในเบื้องต้นนะครับ โดยเราสามารถที่จะควบคุมฟังก์ชันพื้นฐานได้จากบริเวณนี้เลยนะครับ เช่น สั่งให้หุ่นยนต์กลับบ้านนะครับ สั่งให้หุ่นยนต์ทำความสะอาดตัวเอง สั่งให้ทำความสะอาดบ้านนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ เขายังมาพร้อมกับโหมดทำความสะอาดตัว Docking Station ด้วยนะครับ ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยตัวเครื่องนะครับ เขาจะปล่อยน้ำออกมาที่บริเวณฐานของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยใช้แปรงปัดทำความสะอาดนะครับ ก็จะสามารถที่จะปัดคราบสิ่งสกปรกต่างๆเหล่านี้ออกไปจากฐาน เพื่อให้ตัวฐานของเราเนี่ยมันสะอาดอยู่ตลอดเวลาได้นั่นเองครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะสั่งการได้จากตัวแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันที่ใช้กับเจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Smart Life นะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับ อะไรที่ใช้กับแอป Smart Life ได้นะ ก็จะใช้งานกับแอป Tuya ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครใช้ Tuya อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อผ่าน Tuya ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลย เพียงแค่กดปุ่ม power บวกกับปุ่ม home ค้างเอาไว้นะครับ จนกว่าไฟจะกระพริบเข้าสู่ pairing mode นั่นเองครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็ให้ไปกด add device ในแอปพลิเคชัน โดยให้เราเนี่ยเลือกตัว device นะครับ เป็น vacuum robot แบบ Wi-Fi นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทำตามแอปพลิเคชันแนะนำได้เลยนะ ก็กด next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ เท่านี้ก็จะเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ และเมื่อเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถสั่งงานสั่งการหุ่นยนต์ตั้งค่าต่างๆ ได้อย่างเต็มสูบนั่นเองครับ สำหรับการใช้งานในครั้งแรกนะครับ น้องเขาจะยังไม่มีแบบแบบของผมที่ผมมีอยู่นะครับ การที่จะให้น้องเขาสร้าง map ได้เนี่ยก็คือว่าต้องให้น้องนะทำความสะอาดห้องไปจนกว่าน้องเขาจะกลับ station ด้วยตัวเองนะครับ เพียงหนึ่งรอบเท่านั้นนะครับ น้องเขาก็จะได้ map ของบ้านเรามาแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า map ที่น้องเขาสร้างมาอาจจะยังไม่ถูกใจนะครับ ก็สามารถที่จะ edit ตัว map ในเบื้องต้นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรวมห้องนะครับ การตัดแบ่งห้องนะครับ ตั้งชื่อห้องรวมถึง custom ได้นะครับ ว่าแต่ละห้องเนี่ยจะให้ทำความสะอาดยังไง ดูดแรงขนาดไหน ถูด้วยไหม ถูด้วยน้ำเยอะขนาดไหนนะครับ ให้ทำความสะอาดกี่รอบ รวมถึงการตั้งค่าลำดับในการทำความสะอาดก่อนแล้วก็หลังได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับตัว map ของบ้านเรานะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าพื้นที่ที่จะไม่ให้หุ่นยนต์เนี่ยเขาเดินเข้าไปได้นะครับ เช่นบางโซนนะครับก็อาจจะมีสายไฟเยอะนะ ก็ ตั้งไว้เลยนะครับว่าไม่ให้น้องเข้าไปยุ่งในโซนนี้ น้องเขาก็จะได้ไม่ไปกระชากสายไฟเวลาที่เราไม่อยู่บ้านนะครับ หรือว่าจะสร้างเป็นกำแพงจำลองก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องเข้าใกล้บางสิ่งบางอย่าง ที่มันอาจจะเสียหายได้ง่ายนะครับ เช่นกระจกกระถางกระเบื้องเซรามิกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อหุ่นยนต์เนี่ยมันสร้าง map ได้ใช่ไหมครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถสั่งงานหุ่นยนต์ได้แบบหลากหลายมากขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์มากขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนของโหมดทำความสะอาดนะครับ ในหน้านี้นะจะมีโหมดอยู่ทั้งหมด ห้า โหมดด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง โหมด auto นะครับ ในโหมดนี้เนี่ยน้องจะทำความสะอาดตามขอบห้องก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาทำความสะอาดบริเวณกลางห้อง ซึ่งน่าจะเป็นโหมดที่ทุกคนได้ใช้ในสถานการณ์ทั่วๆไปนะครับ โหมดที่สองครับ โหมด Pin and Go โหมดเนี้ยก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่เราอยากจะให้น้องทำความสะอาดจุดไหนเป็นพิเศษนะครับ เราก็สามารถปักลงไปในแมปได้เลยนะ แล้วน้องเขาก็จะวิ่งไปทำความสะอาดเฉพาะจุดให้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นโหมด Room นะ ก็คือถ้าเราอยากให้น้องเนี่ยทำความสะอาดห้องไหนบ้างนะครับ ก็จิ้มไปได้เลย แล้วก็โหมดต่อมานะครับจะเป็นโหมดโซนนะครับ ก็คือเราสามารถกำหนดกรอบสี่เหลี่ยม ให้น้องเขาทำความสะอาดเฉพาะในกรอบนั้นๆได้เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือโหมด Home จะเป็นการสั่งให้น้องเนี่ยกลับตัว station นั่นเองครับ และในส่วนของการ setting หุ่นยนต์นะครับในภาพรวมเนาะเราก็สามารถที่จะ setting ได้ว่า Default เนี่ยจะให้ดูดแรงขนาดไหนใช้น้ำเยอะขนาดไหน จะใช้โหมดดูดอย่างเดียวโหมดถูอย่างเดียว หรือจะทั้งดูดทั้งถูก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะตั้งเวลาในการทำความสะอาดเป็น routine ได้นะครับ และก็สิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือเราสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะ ว่าจะให้หุ่นยนต์เนี่ยกลับบ้านมาทำความสะอาดผ้าม็อบทุกๆกี่ตารางเมตรที่หุ่นยนต์เขาทำงานไปนะครับ คือถ้าใครไม่อยากให้ตัวหุ่นยนต์นะครับลากผ้าสกปรกไปไปมามาในบ้านนะครับ ก็ให้ตั้งตัวตารางเมตรไว้ต่ำๆนะครับ ตัวผ้าเนี่ยมันก็จะสะอาดอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ และแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะชอบอะไรหลายๆอย่างของเจ้าตัวนี้นะครับ แต่ว่าน้องเองเนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆเหมือนกันนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับก็คือว่าน้องเขาไม่สามารถใช้งานร่วมกับ Google Assistant ได้นะครับ จะรองรับแค่ตัวเอ่อ Alexa เท่านั้นนะครับ ซึ่งแอบเสียดายนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าเออมันก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเราก็สามารถที่จะเดินไปกดจากตัว Docking Station ก็ได้ หรือว่าสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันของเขาเลยเนี่ยก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ ถัดมานะครับก็คือน้องเขายังมีความทะเลาะกับสายไฟอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคแหละ มันดีกว่าหุ่นยนต์หลายๆตัวที่ผมเคยใช้งานมานะครับ คืออย่างนี้เวลาที่น้องเขาเจอสายไฟอ่ะน้องเขาจะพยายามถอยหลังแล้วก็เดินให้สายไฟอ่ะมันหลุดออกจากขาเขาแล้วอ่ะนะไม่ดึงดันที่จะแบบว่าเดินหน้าต่อแล้วก็ลากสายไฟไปแบบหุ่นยนต์ทั่วๆไปนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีหลายๆครั้งหลายๆจังหวะเหมือนกันที่น้องเขาลากสายไฟไปแล้วก็สายไฟมันก็พันขาจนน้องเขาต้องหยุดการทำงานนะครับเนื่องจากว่าน้องเองเนี่ยก็ไม่ได้มีตัวกล้อง เอ ไอ นะครับที่สามารถตรวจจับได้ว่าวัตถุด้านหน้าคืออะไรเพราะฉะนั้นนะครับเวลาใช้งานเนี่ยก็ยังต้องเก็บสายไฟในบ้านให้เรียบร้อยนะครับหรือไม่ก็ต้องตั้งค่าตัวแมปเนี่ยไม่ให้หุ่นยนต์เนี่ยเดินเข้าไปใกล้ในโซนที่มีสายไฟนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการตั้งค่าเพิ่มนิดๆหน่อยๆเนี่ยแล้วประหยัดเงินได้เกือบหมื่นเนี่ยผมว่าก็เป็นอะไรที่โอเคมากๆนะครับและจุดสุดท้ายนะครับก็คือขนาดของตัว docking station ที่มีขนาดใหญ่ค่อนข้างเปลืองพื้นที่พอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่อยู่คอนโดด้วยความที่แบบพออยู่คอนโดอะเนาะพื้นที่มันก็จำกัดนะครับการจะหาจุดวางเจ้าตัว docking station ตัวเนี้ยก็ถือว่ายากเอาเรื่องเลยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อหุ่นยนต์แบบนี้นะครับอาจจะต้องพิจารณาดีๆว่าที่บ้านเราเนี่ยมีที่วาง docking station ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับก็นี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวเจ้า mister clean Alpha ในวันนี้ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับเอาจริงๆผมว่ามันเป็นแกดเจิตที่ครบเครื่องมากๆเลยนะทั้งโหมดการทำความสะอาดทั้งการทุ่นแรงนะครับไม่ต้องมาคอยจัดการหุ่นยนต์บ่อยๆนะครับประหยัดทั้งแรงประหยัดทั้งเวลาแต่ว่าเพื่อให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็ยังคงต้องเก็บสายไฟเก็บของภายในห้องเนี่ยให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อให้น้องเนี่ยสามารถทำความสะอาดได้อย่างทุกซอกทุกมุมนั่นเองนะครับและสำหรับใครนะครับที่กำลังหาหุ่นยนต์ที่จะมาช่วยทุ่นแรงในการทำงานบ้านเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็คือตอบโจทย์ได้ดีมากเพียงพอโดยที่มันช่วยเราได้จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าพอให้หุ่นยนต์ทำความสะอาดแล้วเราต้องมาทำความสะอาดอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะกดดูสินค้าหรือกดสั่งซื้อสินค้าได้จากลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะไว้ให้ใน description เลยนะครับซึ่งการดูสินค้าหรือสั่งซื้อสินค้าผ่านลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ให้เนี่ยก็จะเป็นการสนับสนุนช่องของผมไปในตัวด้วยนั่นเองครับและสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ครับผมกร GadgetTuber ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ